ประกันอาจเป็นภาระคุณในวันนี้ แต่คุณจะไม่เป็นภาระใครในวันหน้า ประกันเป็นภาระไม่อยากทำหรอก ใช่ ประกันอาจเป็นภาระคุณในวันนี้ แต่คุณจะไม่เป็นภาระใครในวันหน้า คนที่ทำประกันชีวิตมากกว่าครึ่ง มักมีความรู้สึกแบบนี้ อยากบอกคุณว่าเป็นเรื่องปกติมาก เพราะประกันเป็นสินค้าที่จับต้องไม่ได้ คนซื้อไปแล้วจึงรู้สึกเหมือนไม่ได้ใช้ ไม่เหมือนซื้อรถก็ได้ขับ ไม่เหมือนซื้อบ้านก็ได้อาศัย แต่จะให้ลองเจ็บลองป่วยแล้วได้ใช้ประกัน คงไม่มีใครอยากให้เกิด ดังซื้อประกันรถ ย่อมจ่ายเบี้ยประกัน ดีกว่ารถพังยับ คนต้องบาดเจ็บหรือเสียชีวิต การซื้อประกันไม่ใช่การเพิ่มภาระ แท้ที่จริงแล้วเป็นการลดภาระ อนิจจังเป็นของไม่เที่ยง สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือความไม่แน่นอน ทุกคนรู้วันเกิด ไม่มีใครรู้วันจากไป หากคุณจากไปก่อน คุณไม่ได้เอาภาระติดตัวไป แต่คุณเอารายได้ติดตัวไปด้วยนะครับ รายได้ไม่อยู่ แต่ภาระยังอยู่ ใครล่ะที่รับผิดชอบภาระนี้ ไม่ใช่คนที่คุณรักหรือประกันจะช่วยปลดเปลื้องภาระครอบครัวแทนคุณ ด้วยเหตุนี้ผมจึงอยากบอกคุณลูกค้าว่า ประกันดูเหมือนเป็นภาระคุณในวันนี้ แต่คุณจะไม่เป็นภาระใครในวันหน้า ประกันมีแล้วไม่ได้ใช้ย่อมดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี ทั้งหมดทั้งมวลล้วนเพื่อตัวคุณและคนที่คุณรัก ถ้าหากมีข้อสงสัยอยากปรึกษาเพิ่มเติม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ